สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะ ครึ่งเดือนแรกของ มกราคมนะคะ คนที่คุณถอยออกมา ฝั่งนี้คุณนะคะ นะพลังงานผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ คุณอยู่ด้านนี้ ชาวส่องคุณอยู่ด้านนี้ด้วยนะ คนของคุณอยู่ด้านนี้ หมอจะอ่านจากพลังงานผู้หญิงไปหาผู้ชายของคุณนะ ชาวธาตุลมนะ ผู้ชายก็ฟังคลิปตรงนี้นะ ก็ เปลี่ยนพลังงานเป็นตัวคุณ โอเค เข้าใจตรงกันนะผู้ชาย <coughs> ครึ่งแรกนะคะมกราเนี้ยนะ ชาวธาตุลมพลังงานของคุณที่เชื่อมโยงไปกับ ตัวคนของคุณที่คุณถอยออกมานะ คุณยังติดอยู่กับ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างกับในความรู้สึกของคุณเอง รอนั่นแหละ รอสถานการณ์ไปไหนไม่ได้หรอกนะคะ ไม่ได้สนใจคนใหม่หรืออะไรหรอกนะคะ ยังไม่สามารถ move on ได้นะ Hangman เนี่ยนะ คุณบอกว่าความต้องการของคุณและของเขาอะ มันน่าจะไม่ตรงกัน มุมมองความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะไม่ยอมเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น หรือไม่ยอม action อะไรทั้งนั้นนะคะ รอตรงเนี้ย นะรอสถานการณ์หรือรอคอยให้คนคนนั้นทำงานในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เช่น ผู้หญิงชาวธาตุลมก็คือ รอไม่ทำงานในความสัมพันธ์และไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ฉันรอเธออยู่ตรงนี้ ถ้าเธอจะมา ฉันไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งหมดนะคะ เธอต้อง action มาเอง ถ้าเธออยากได้ฉันนะคะเป็นคล้ายๆสิ่งนี้นะจ๊ะ คนของคุณนะสี่ไม้เท้านะ มันก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะ เขาก็ยังคิดว่าคุณอะเป็น คนนั้นนะคะที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปในอนาคต รวมกระทั่งยังมั่นใจว่า ความสัมพันธ์นี้นะคุณและเขาอะใจตรงกันนะอยากจะ commitment นะอยากจะสร้างความมั่นคง นะคะ เรามาดูว่า ตัวคุณนะ มองอย่างไร ตอนนี้ตัวคุณนะคะมองเขานะ บางคนก็อาจจะแอบส่องเขาแอบสืบนะว่า มันเป็นความไม่ไว้ใจมีความหวาดระแวง มีความหึงหวงนะคะ แล้วก็กังวล ว่า นะคะมองว่าตัวเขาเนี่ย นะคะ ที่ทำปฏิกิริยากับคุณเนี่ยนะคะสิ่งนี้ ที่คุณห่างมาถอยมาเนี่ย เขาอะไปโปรยเสน่ห์ให้คนอื่นไหมไปทำอะไรลับหลังคุณไหมไปใจดีลับหลังคนอื่นตัวคุณไหม นะคะไปโปรยเสน่ห์ให้ใครไหมไปชอบใครไหมนะคะ บางคนนะคะตัวคุณอะคอยดูนะคอยส่องโซเชียลออนไลน์เขานะคะว่า เขาทำอะไรอย่างไรสมมุติว่าถ้าคนนั้น ชอบไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปที่อื่นไปวัดอื่นคุณก็จะคอยดูสอดแนมว่าเขาไปปฏิบัติธรรมที่อื่นไหมเขาไปวัดอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เรามาดูฝั่งคนของคุณนะคะเขามองว่าอะไร เขามองว่าณตอนนี้ นะคะ คุณน่ะกลัว นะคะกลัวที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กลัวที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับเขาอะนะเขาบอกว่าคุณกลัว คุณรู้สึกเหมือนว่า เขาอะยังไม่ได้ให้อะไรบางอย่างเหมือนที่คุณต้องการให้น้อยเกินไป นะคะอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าคุณคาดหวังความสัมพันธ์เนี้ยมากกว่านี้ถ้าคุณไม่ได้คุณก็จะไม่เอาความสัมพันธ์นี้ก็จะไม่เริ่มต้นก็จะจบ แบบจบอะจบเลย <laughs> นะคะตัดสินใจจบเลยไม่เอาเลย นะคือแบบ ถ้าอยู่ในความคลุมเครือคุณจะมีความกลัวคุณมีความน้อยเนื้อต่ำใจ แล้วก็เขาก็มองว่า คุณน้อยใจเขา นะคะอาจจะน้อยใจตัวเองก็ได้ มันบ่งบอกของ อารมณ์เซนซิทีฟความน้อยเนื้อต่ำใจที่ซ่อนไว้ในอารมณ์ของ คิดว่าตัวเองอ่ะไม่สวยหรือไม่หล่อหรือหึงหวงเขาแต่คุณอ่ะไม่บอก ถ้าเขาอ่ะไม่ได้แสดงออกว่าคุณสำคัญมากที่สุดตามที่คุณต้องการ ความสัมพันธ์นี้จะไม่เริ่มนะคะจบอย่างเดียวจบเท่านั้นนะ <laughs> นะคะแบบนี้นะเขามองคุณนะ ตรงหรือเปล่าไม่รู้นะคะลองคอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะธาตุลมนะ เรามาดูซิว่า ความรู้สึกของคุณนะคะ คุณบอกว่า จริงๆอ่ะตัวคุณเองนะ มันเหมือนว่าคุณอ่ะเบื่อเรื่องที่เขาอ่ะเหมือนพูดกับคุณไม่หมดคุณไม่เชื่อใจเขาปิดบังอะไรบางอย่างปะ นะคุณรู้สึกเหมือนอยากรู้อ่ะอยากรู้ว่าเอ้ยคนนี้คือใครอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าเขาอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกทั้งหมดในชีวิตของเขาให้คุณรู้รายละเอียดหรือเราอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก นะคะเราไม่รู้จักกันเยอะเกินอะไรแบบเนี้ยยังไม่รู้จักกันมากเพียงพอนะคะและบางทีคุณก็เบื่อตัวคุณเองนะว่า ทำไมฉันถึงรู้สึกหวาดระแวงหรือไม่ไว้ใจความสัมพันธ์เนี้ยทั้งที่มันน่าจะดีนะดูว่าเขาอ่ะ ก็เป็นคนดูแบบ มีจิตใจดีหรือใจดีอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะในลักษณะที่ดีอะที่คุณมองว่า มันเป็นโอกาส ที่ว่าเราอะ เจอคนที่ดีเจอคนที่ใจดีจิตใจดีแล้วแต่เราอะก็ยังรู้สึกเหมือนว่าไม่มีความสุขหรือเราอะไม่เชื่อใจนะคะ ความหวาดระแวงเนี้ย นะคะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เราอะนะคะเคยเจอ เพราะว่า Hanged Man เป็นพลังงานตัวตนของคุณหมายถึงว่า เราอะติดชนักเกี่ยวกับความสัมพันธ์เดิมความสัมพันธ์เก่าที่เราเคยโดนแทงข้างหลัง และเราเคยเจอคนเจ้าชู้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะอยากได้แฟนที่แบบซื่อสัตย์ นะเห็นฉันสำคัญมากที่สุดคนเดียว นะคะและถ้าจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เนี้ย คนนั้นน่ะจะต้องเปิดเผยทุกเรื่องกับฉันที่ฉันอยากรู้ นะคะต้องไม่หมกเม็ดอะไรทั้งหมดนะคะถ้าฉันสงสัยหรือลังเลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความรู้สึกในความสัมพันธ์ฉันรู้สึกว่าคนนั้นไม่ซื่อสัตย์และก็เจ้าชู้แล้วก็หลายใจถ้าบอกไม่หมดก็คือมีทำอะไรลับหลังเราหรือเปล่าอ่ะฉันไม่ชอบอ่ะฉันรู้สึกไม่ happy อ่ะไม่เอาอ่ะอะไรแบบนี้หรือถ้าฉันอยู่เป็นตัวเลือกหรือทางเลือกฉันก็ไม่เอาเด็ดขาดนะคะ ฉันอยากเป็นตัวจริงเลยถ้าคุยกับฉันก็ต้องคุยกับฉันคนเดียวไม่ให้คุยกับคนอื่น ไม่มีสิทธิ์ไปเลือกคุยกับคนอื่นนะคะ <laughs> คุณอาจจะบอกแบบนี้นะ เรามาดูคนของคุณนะว่าความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ครึ่งแรกมกราคมนะคะ เขาบอกว่าเขาอ่ะจะต้อง มีวิธีการใหม่ๆปรับเปลี่ยนนะคะกลยุทธ์ที่จะต้องคุยกับคุณ เขากำลังเหมือนว่าวางแผนการที่จะพูดยังไงดีนะทำให้คุณน่ะ นะเชื่อใจ นะจะบอกว่าไม่ดื้อดึงไม่ดื้อไม่ดื้อนะคะ ใช้วิธีการไหนดีเนาะที่แบบ คุณจะแบบ มาคุยกับเขาอ่ะคุยแบบดีๆอ่ะคุยแบบเหตุผลคุยแบบว่าไม่แบบน้อยใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองก็ได้นะน้อยใจตัวของตัวเองก็ได้นะว่า ไม่มั่นใจอ่ะว่าเขาจะชอบฉันอะอะไรสิ่งเนี้ย <laughs> นะคะ แบบนี้นะคะ เขาบอกว่าอยากให้เราอ่ะกลับมาคุยหรือ แบบ เริ่มต้นใหม่อ่ะศึกษาดูใจศึกษาดูใจนะคะศึกษาดูใจแบบว่าให้มันรู้จักกันน่ะ นะไม่รู้จะหาวิธีการอย่างไรที่ใช้คำพูดอะนะคะเพื่อให้คุณอะ ไม่กลัวไม่น้อยเนื้อต่ำใจไม่หวาดระแวงแล้วก็ไม่ตัดสินใจที่จะแบบ ความสัมพันธ์ยังไม่ทันจะได้เริ่มเลยก็ตัดสินใจจบไปเลยห่างไปหายไปเงี้ยเหมือนเป็นคนที่น้อยใจอ่ะน้อยใจนะคะเขารู้สึกเหมือนว่า อยากให้คุณกลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิมโทรคุยโทรหาได้วนกลับมาได้เรียนรู้แบบว่าที่เป็นในลักษณะที่เหมือนว่า พูดตรงๆถ้าสมมติไม่ชอบอะไรน้อยใจอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องปิดบังไว้ไม่ต้องปิดบังว่า ไม่ชอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณแสดงออกมาเลยไม่ต้องปกปิดสมมติถ้าคุณหึงหวงหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะไปพูดอย่างอื่นเรื่องอื่นหรือหาเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คนเนี้ยเขาไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจต้องพูดตรงๆคนนี้อยากชอบพูดตรงๆ รู้สึกอย่างเงี้ยว่า เอ๊ะเขาจะทำยังไงดีนะคะเพื่อให้เราสองคนเนี่ยมันคุยกันแล้วมันเข้าใจกันนะคะเข้าใจไปในแนวเดียวกันนะทดลองใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนว่าเอ๊ะน้ำยาเคมีนะสมมติเคมีคุณกับเคมีเขาเนี่ยจะพูดยังไงอะให้มันเข้าใจกันแบบได้จริงๆอะหรือเขาจะทำอย่างไรให้รู้ว่าคุณอะต้องการอะไรที่แท้จริง ทำไมไม่พูดตรงๆอะพูดตรงๆว่าหึงคนนี้ไม่ชอบคนนั้นอะไรสักอย่างนะคะประมาณนี้นะจ๊ะ สิ่งที่ challenge ท้าทายนะคะในความสัมพันธ์นี้ก็คือเด็กถือไม้เนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าเริ่มต้นขึ้นในความรักความสัมพันธ์ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจไพ่มันบอกแบบนี้เหมือนว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าคนนั้นน่ะกับเราอ่ะจะคุยหรือจะคบกันไปได้แค่ไหนนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะเรายังไม่รู้จักเขามากดีพอนะคะไพ่มันบอกแบบนี้เพราะเด็กถือไม้หมายถึงว่าการรู้จักร่วมงานไม่นานรู้จักระยะหนึ่งสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่า ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันนานหรือมากเกินไปอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือคุณสองคนเนี่ยอาจจะได้กลับมาร่วมงานหรือพูดคุยกันอีกนะคะมันเป็นลักษณะของ กลับมาแบบว่าคุยกันอีกเริ่มใหม่อีกอะไรประมาณนี้นะคะแบบว่าหรือมาร่วมงานกันอีก แต่ก็ยังมี passion ต่อกันนะคะอะไรสิ่งเนี้ยนะต่างคนก็ต่างรอคอยฝั่งเขานะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะมันเหมือนว่าเขาอะ ถ้าผู้ชายคนนั้นอยากบอกผู้หญิงชาวธาตุลมนะก็คือหมายถึงว่าเขาก็ยอมแหละเขาก็ยอมแพ้คุณแหละยอมใจคุณแหละนะคะ คุณอยากจะเอาอะไรจริงๆเขาก็ยอมคุณในทีแหละแต่บางทีเขาก็ ไม่อยากเปลี่ยนตัวของเขาเองเพื่อมายอมคุณทั้งหมดอะไรสิ่งเนี้ยมันเหมือนคนสองคนน่ะ ใครสองคนอ่ะคุณทั้งคู่นะ <laughs> เอางี้ดีกว่าคุณทั้งคู่อ่ะมันต้องมาคนละครึ่งทางอีกคนหนึ่งก็ไม่อยากเปลี่ยนนิสัยตัวเองเพื่อมายอมอีกคนหนึ่งอะไรสิ่งเนี้ยนะคะไพ่มันบอกในลักษณะเหมือนว่า ไม่ได้หาจุดตรงกลาง สมมุติว่าคุณเอาแบบนี้เขาไม่เอาเขาเอาแบบนั้นคุณก็ไม่เอาอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะความสัมพันธ์จะไปยังไงล่ะคะถูกไหมคะมันต้องหาตรงกลาง ตัวคุณนะคะอยากบอกอะไรแสดงว่าตัวคุณอาจจะแบบว่า แสดงออกความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลแต่คุณน่ะก็อยากได้ความ รู้สึกแบบการดูแล take care อะไรแบบนี้นะคะการเอาใจใส่การดูแล take care หรือการแสดงออกความรักความรู้สึกที่เขาอ่ะไม่ได้แสดงอ่ะไม่ได้เอาใจคุณเท่าที่ควร คุณก็เลยน้อยใจอะไรสิ่งเนี้ยไพ่มันบอกไปว่ามันเหมือนว่า ทำ แสดงออกกับฉันอ่ะก็เหมือนทั่วๆไปกับคนอื่นๆอ่ะฉันไม่ได้พิเศษสำหรับเธอเลยเหรอมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่มั่นใจอ่ะไม่มั่นใจที่แบบ ชาวธาตุลมบอก แกสมควรจะได้รับความรักที่แบบดีๆของฉันไหมอ่ะฉันอยู่ตรงนี้ดีกว่าฉันยังไม่ให้แกหรอกอะไรเงี้ยถ้าแกอยากได้ฉันจริงก็ กลับมาทำอะไรให้ฉันรู้แล้วกันว่าแกยังต้องการฉันอยู่อะไรสิ่งเนี้ย <laughs> นะคะ เขาบอกว่าถ้าสองคนนี้ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารนะแนวโน้มนะคะ ต่างคนต่างอ่ะแบบไปอยู่ใน safe zone พื้นที่ส่วนตัวของตัวเองแหละแต่ก็ยังต่างคนต่างรอที่จะได้มาคุยกันมาอะไรกันเนี่ยก็เฝ้ารอแหละมันก็เหงานะคะมันก็เหงาแหละแบบ รู้สึกเหมือน ไม่มีใครแบบ มาหลงรักเราอะเท่ากับไอ้คนเนี้ยอาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้นะว่า ไม่มีใครมาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมี passion ว่าตัวฉันเองอะ มีคนสนใจนะ เขาชอบฉันนะฉันยังสวยยังหล่อยังดูดีมีเสน่ห์อยู่นะ เสน่ห์ขาดหายไปในพลังงานของเขาอะ โอ๊ยแก่แล้วใครไม่มาสนใจฉันเลยอะเท่ากับชาวธาตุลมคนนั้นที่เคยหายไปอะไรสิ่งนี้นะคะ นะแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อะ นั่งรออยู่ตรงนั้นน่ะนะมั่นคงอยู่ตรงนั้นแหละทำงานหาเงินหรือก็ไม่สามารถออกจากถ้ำเข้ามาได้อะนะคนคนนั้นของคุณนะก็นั่งปักหลักรออยู่ตรงนั้นแหละนะคะก็เหงาแหละเหงาแบบไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครมาสนใจ นะแบบว่า ใครคุยก็ไม่สนุกนะไม่ดีนะติดหลงเสน่ห์ชาวธาตุลมอะไรแบบนี้นะ ติดหรือหลงเสน่ห์ชาวธาตุลมชาวธาตุลมอาจจะมีคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าโอ๊ยภาคภูมิใจในตัวเองใจฟู fulfill ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ฉันรู้สึกว่าโอ๊ยฉันเนี้ยหล่อมากเลยนะ <laughs> ฉันนี่สวยมากเลยถึงฉันจะอายุมากแล้วก็ยังมีชาวธาตุลมสนใจ แต่พอคุณไม่อยู่เป็นไงคะมันก็เหงาหงอย นั่งซึมกระทืออยู่นั่นแหละนะเย็นๆอาจจะได้คุยกับคุณบ้างแต่พอ งอนกันแล้วก็ต่างคนต่างรู้สึกเหมือนว่าทำไมเขาไม่โทรล่ะทำไมฉันไม่โทรล่ะมันก็เกี่ยงที่จะได้กลับมาคุยหรือเริ่มต้นอะไรแบบนี้นะคะ คล้ายๆนะสถานการณ์ <laughs> นะเอาราคานะตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะ คนที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะจ๊ะเพื่อนๆส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มานะ คุณเอาไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีสิงห์ชาวราศีกันนะชาวราศีมีนพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะเอาราคานะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ส่วนใครที่ไม่สมัครสมาชิกช่องก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่ไม่กดข้าม โฆษณานะ แล้วก็ หมอจะเปิดให้ชมหลังจากที่สมาชิกช่องรับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ